สวัสดีครับกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดียามเย็นจ้ะพี่น้องฝนตกเที่ยงมาหาแรงน่ะน้ำมา ฟาด
เรื่องเพลงพบ
น้ำแห้งโพดบอกเคนวะ พากันมายกยอจ้ะ เป็นไหนเฮ้ย ฮึบ อุ้ย เชี่ยวโพด ติดบ่ อือฮึมาแล้วมาแล้ว ได้ตัวนึง เมื่อกี้นี่ยกข้างบนจ้ะพี่น้องบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งได้ตัวนึงนี่เด็ตัวบักใหญ่เลย กองเชียร์ก็มาเด้อผู้ น้องนายครับก่อนแล้ว <laughs> สวัสดีครับ เสียงน้ำดังขนาด มาหามุมหามุมหั่นก่อน
ถ้าบ่ได้เจ้าเปลี่ยนเอาปลาดุ้งน้อยมาลง
แมน อันนี้ค่ะมันเป็นเจ็ดศอกเนาะ ต้องเอาหกศอก เอาหาศอกมาลง สติ๊กมีเจ็ดมีห้ามีสี่มีสามรุ่น อ่ะยกดู เฮ้ยอุ้ย กันนักฮะ เป็นไง มิดอิมซิม อ่ะลองเบิ่งอีกจักบาทสองบาทถ้ามันในนั้นก็จะเปลี่ยนคันกระดุ้งจ้ะพี่น้อง มันใหญ่โพดโหมันใหญ่โพดแล้วมันออกไปกลางน้ำเลยน้ำพัดมันมันจะอุ้ยบอกเคนปลาโดดดุ้งดังดุ้งดังอยู่ผู้ แกผู้ ไม่ได้ให้ได้ได้ได้ปลาโดดปลาโดด ชิดกำแพงเลยผู้โดด ปลากำลังมา แต่ตอนนี้ก็ <laughs> ครึ้มฝนพร้อม ห้าโมงครึ่งจ้ะพี่น้อง
ถ้าบ่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนกระดุ้งก่อน
แม่นแม่นเปลี่ยนเอาอันเดิมที่เคยใส่เนาะ
นี่
เอาลองดู เป็นไหนเป็นไหน อืมเป็นไหนเป็นไหน โอ้ มิดมิด เปลี่ยนกระดุ้งเปลี่ยนอันเลยจ้ะพี่น้อง น้ำก็มาเรื่อยๆจ้ะ มารุ่นกันเปลี่ยนคันกระดุ้งเลย เป็นแนวไหน เป็นแนวไหน เด้
สาว
ปลาขาวปลาขาว ยังบ่เห็นปลาก้นหินจ้ะ มันอาจจะยังบ่มาเพราะน้ำเพิ่งมาจ้ะ อ่ะรุ่นกันต่อจ้า ฮึบ โอ้ยปลาซิวปลาซิว สองตัว ซิวก็เอาตื่มกันก่อน น้องนายเมื่อและ มันฝนตกจ้ะพี่น้อง กองเชียร์เมื่อและ อุ้ย เห็นดิ
โอ้โห
ได้หนึ่งตัว
แล้ว โอ้โห
น้องนายอยู่บ่ได้ดอกมิแต่บอกว่าเบ๊ยกขึ้นบาทใดกะ ไปแล้ว เมื่อละเมื่อส่งเมื่อส่ง บอกเอาไว้นานจ้ะ มีบ่มีบ่มีบ่ มีคือเก่า ซิวสองโต ตัวหนึ่งคาอยู่พุ่น สามโต โอ้ซิวอ้าวโตพอดีสวยเลย พอดีมกเลย ปลาก้นหินมาแล้วพี่น้องตัวแรกตัวแรก ปลาก้นหิน ดี น้ำเริ่ม ดำเริ่มแดงมาแล้ว เอาขี้เหยื่อมาแล้วของหนู ดีมาแล้วมาแล้ว มาแล้วหนึ่งตัว ปลาก้นหิน ปลานิโม มาลุ้นกันต่อพี่น้อง ฮึบ เด้ตัวบักใหญ่อีกแล้วนะ <laughs> นั่นแหละ โอ้ยนะ อ้วนอุ้ยลุยอยู่บักใหญ่
เอ้า
<laughs> โอ้เหลืองก็เฮ่อเลยมาเปิดใกล้ๆดูนี่พี่น้องน่ะ สวยเนาะ บาทละโตก็เอา มันต้องเจอบาทสี่ห้าโตหรือเป็นสิบแหละ เป็นไงเป็นไง ปลายังโอ้ปลาขาวหนึ่งตัว
มันโผล่มาขาว
ปลาขาวหรือปลาซิว อ้าว <laughs> ว่าทันไปแล้ว
โดนเนาะ
<laughs> ปลาขาวมันโดด ว่าไงว่าไง
เหยื่อแท้
ว่าไง อุ้ยมีปลาซิวปลาซิว
ก็เอาให้แน่ตรงนี้
จับเอาจับเอาซิวอ้าว ตัวใหญ่เด้อซิวอ้าวค่ะ
เดินทางอย่างปลอดภัย
ฮึบ อู้ปลายัง ปลาขาว สองตัว นี่ <laughs> โดดออกได้ <laughs>
ค่ะ
เป็นไงเป็นไงบ้านนี้เป็นไง ชึบโอ้ยตาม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 
มาที่ มาเลย
นี่ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จักโตสอง อ้วนอุยลุยอุยลุยมา
โอ้
นี่ระวังมือเด้อ ติดเบาะมีเบาะมีเบาะมีเบาะ แต่นักแท้ มีแน่
น้ำพัดครับ
อ๋อมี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  ปลาซิวปลาขาว
มาอีกแล้วหนึ่ง
โอ
สอ้ง
ซิวสองปลาก้นหินหนึ่ง โอ้หมานหมานหมานเริ่มสิค่ำเลยหมานจ้ะ ฮึบฮึบฮึบ โอ
สอง
้
ตัวนึงตัวใหญ่แท้ โอเค
<laughs> ตัวบักใหญ่เลย นี่ ตัวบักเอฟเลย มารุ่นฝั่งนี้กันจ้ะพี่น้อง ใกล้ขอบสนามเลยมีไหมมีไหมโอ้ยหนึ่งตัว หนึ่งตัว ปลากดหิน หรือปลากระแยง บางพื้นที่ก็เอิ้น ปลากระแยงหมู
ที่ไปอยู่ท่านั่นเลย น้ำพัด
น้ำพัดพี่น้องน้ำเชี่ยวขนาดเลยมืดเลยเด้อนี่มืดเลยโทรศัพท์สติ๊ก มันสิออกแฟลชอัตโนมัติ ยกอีกจักบาทหรือจะขึ้นไปยกข้างบนพี่น้องได้บ่ได้ก็จะพากันเมือเนาะ
จ้า
รุ่นอยู่นี่ถ้าหมูมีอะไรจะไปยกข้างบนจ้ะบัดนี้ เผื่อข้างบนมันหลาย ยกมึงดู น้ำก็เชี่ยวขนาดโอ้โห ฮึบโอ้ได้ปลาขาวหนึ่งตัวไปบัดนี้เดี๋ยวไปรุ่นต่อกันข้างบนจ้ะ เริ่มมืดแล้ว ขึ้นมาข้างบนเลยจ้ะพี่น้อง น้ำเชี่ยวมากเลย ยกได้บ่บุผูพัดกระดุ้งไปผูกโอเคนมาตรงนี้มันพัดไปผูเลย ผู บ่ได้ก็สิพากันเมือเลยจ้ะ เป็นไหนไหวไหม ฮึบ โอ้ยเนี่ยมันมีปลา ระวังสายไฟ
มีปลาแต่น้ำมันเชี่ยวมากเลย
น้ำมันเชี่ยวอ่ะลองจักบาทดู โอ้มันเชี่ยวอีหลีน้ำก็ได้ว่างลงเลยกะ ต้องกระดุ้งตาถี่กว่านี้โอ้ยตาห่างกว่านี้เนาะ
ปลา
จับไว้จับไว้
ปลามากๆ
ตาห่างๆเลยเนาะเอาตัวใหญ่ๆเลยแบบนี้ โอเคต้องไปหากระดุ้งตาห่างมาไว้แล้วแบบนี้ มาลุ้นกันพี่น้อง มีบ่มีก็เมื่อละบาดบ่าวเคนว่ามันนัก ยกบ่รอดแล้ว ฮึบ ฮึบ โอ้ <laughs> สอง เอ๊
เห็นนะเห็นเห็นห้องอยู่บ่ในกล้อง
เห็นเลยแฟดออกจ้ะแจ้งแจ้ง ฮะ ต่อติ
แถมให้แถมให้
<laughs> แถมให้แถมให้เอามาลุ้นกันต่อแต่เลยพี่น้องบาทแถม
ต่อ
น้ำพัดเที่ยวขนาด ฮึบ โอ้ย โอ้ยหันแหละ พอเลยนะบอกเกนเนาะ
จ้า
ได้ปลาขาวตัวนึงจ้ะพี่น้อง
นึกนำแล้ว
แห้งเบิดแล้วไหมเนี่ย <laughs> มาก็หาโมงกว่าเลยพี่น้องตอนนี้ประมาณหกโมงเกือบทุ่มเลย ได้ยังได้ยัง อ่าน แป๊บเอา <laughs> มันโดด มืดอะได้พี่น้องนี่
แล้ว
ไปเก็บกระดุ้งเก็บคันเอามันติดยัง
แบบใดนี่ว่าแต่นี่ว่า
รถคันเลย เก็บอุปกรณ์ มา มาพี่น้องมาเบิ่งปลา ได้หน่อยได้หลายส่ำใดบัดนี้ อุ้ยได้หลายอยู่ โอ้ นี่ดิ ปลาเสื่อม ปลากดหิน ปลา ขาว ได้แกงนึ่งอยู่นะบอกเกณฑ์นะ
ยังนั่งอยู่จ้า
เด็ก ได้หลายอยู่จ้ะ
น้ำมาค่ำน้ำเนาะ
แม่น
มาตอนเย็นเลยไม่ได้ มีเวลายกมากครับแต่ก็ได้พออยากพอกินแล้ว
แม่น อยากมาตะเวนค่ะช่วงหันฝนแห้งมากคนคนยุดกับรีบมากันเลย
ฝนแห้งครับฝนแห้ง ครับผม แต่ก็ได้พออยากพอกินครับเอาครับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
เสียงน้ำ สวัสดีจ้า